เมืองหลวงของสโลวาเกียคือบราติสลาวา แต่เมืองนี้ครับโคชิเซ่เป็นเมืองใหญ่อันดับที่ สอง ของประเทศนี้ และด้านหลังผมนะครับ คือโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ครับ Saint Elizabeth's Cathedral ครับ Saint Elizabeth's Cathedral เป็นศูนย์รวมจิตใจของเมืองเมืองนี้ นอกจากนั้นนะครับยังเคยมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นด้วยที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แต่โคชิเซ่นั้นได้รับการโหวตจาก อี ยู ให้เป็นเมืองหลวงแห่ง Multimedia Art ครับ ตอนมีชีวิตอยู่จิตรกรคนนี้ก็คือเฝ้าถนนเส้นนี้เลยนะครับ วาดรูปให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมานับไม่ถ้วน เมื่อจากไปแล้วนะครับเลยมีการ ปั้น รูปปั้นของจูลิส จาโคบีขึ้นมา เป็นสัญลักษณ์ของถนนสายนี้ครับ เป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับที่สายวิ่งหรือว่า runners ต้องปักหมุดนะครับโคชิเซ่นั้นถือว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปที่มีการจัดการวิ่งมาราธอน เริ่มกันมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ แม้ช่วงสงครามโลกก็ไม่มีการหยุดวิ่งนะครับ ศิลปะในการย้อมนั้นเกือบจะหายไปจากสโลวาเกียแล้วนะครับ แต่ว่าสถานที่แห่งนี้ครับนำเอาภูมิปัญญาเหล่านี้เนี่ยกลับมาชุบชีวิตอีกครั้งหนึ่งและต่อยอดให้มีความสำเร็จในเชิงพาณิชย์นะครับ สถานที่แห่งนี้คือ Center for Folk Art Production ครับ เป็นทั้ง shop และเวิร์กช็อปนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้สำหรับไม้ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยไม่ใช่ cheese board นะครับของจริงจะยาวกว่านี้เป็นของขวัญที่ชายมอบให้กับหญิงที่ตัวเองเนี่ยหมายปอง คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ ถือว่าโคชิเซ่นั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ยังไม่ช้ำนะครับ เพราะว่าแม้แต่ใน City Center นะครับก็มีตลาดนัดที่ชาวบ้านและคนที่อยู่ในเมืองนี้มาจับจ่ายใช้สอยกันครับที่ Dominic Square อัลพิงกาเป็นแหล่งพักผ่อนตามธรรมชาติที่อยู่ติดกับโคชิเซ่นะครับ นั่งรถไฟซึ่งก็มีให้เลือกนะครับว่าจะเป็นหัวจักรไอน้ำหรือหัวจักรเครื่องยนต์ออกมาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีครับ จะขับรถมาก็ได้ ที่นี่นะครับมีกิจกรรมสำหรับทุกวัยสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยครับ